เอาข่าวดีสำหรับใครที่จะต้องสัญจรสายแปด เป็นประจำ
เป็นยังไงฮะ
อ้าวก็พอวันนั้นที่เราเสนอข่าวไงว่าสายแปดในตำนานอาจจะต้องปิดตำนานแล้ว
ไม่ได้ไปต่อ
ไม่ได้ไปต่อแล้วและไปไม่ได้ไปต่อแล้วจะยังไงเขาจะเอารถสายไหนมาให้บริการแทนหรือว่าจะเป็นรูปแบบสายไหนเนี่ยนะคะความคืบหน้านะคะคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าสำหรับเส้นทางเดินรถของสายแปด
อ่า
อะไรนะแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธอ่า
นะคะ เดิมขณะนี้ได้ขออภัยขณะนี้ได้มีผู้ประกอบการรายใหม่ที่ได้รับใบอนุญาตเดินรถในเส้นทางนี้คือบริษัทไทยสมายบัสหรือว่า ที เอส บี ค่ะซึ่งเขาจะเอารถมาแทนรถเมล์สายแปด เรียกชื่อสายใหม่ว่าสาย สองขีดสามแปด
ครับ
นะคะ สองขีดสามแปด และที่สำคัญก็คือรถนี้จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ
โอ้โหนั่งสบายเลย
เป็นรถ อี วี รถไฟฟ้านะคะแล้วก็จะเริ่มนำรถมาในเส้นทางนี้ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับผู้ประกอบการขนส่งได้รับใบอนุญาต เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทางกับกรมการขนส่งทางบกนั้นผู้ประกอบการก็ได้มีการเสนอใช้รถพลังงานไฟฟ้าด้วยการนำเอาระบบ เอ ไอ มาใช้ในการควบคุมเดินรถนะคะโดยจะมีเงื่อนไขจำนวนรถสิบ จำนวนรถจำนวน สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ คันขั้นต่ำคือ แปดสิบ เที่ยวนะคะซึ่งในระหว่างที่รอผู้ประกอบการรายใหม่เข้าจัดการเดินรถก็ยืนยันว่าผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมบริการขสมก.จะยังคงจัดการเดินรถต่อไปค่ะ
คือจะไม่มีขาดช่วงอ่ะพูดง่ายๆคือส่วนมันจะเปลี่ยนตัวเลขเป็นแปดเป็นสองขีดสามแปดเนี่ยคนคนขึ้นก็อาจจะไม่อะไรอาจจะช่วงแรกอาจจะยังไม่ชินนั่นเอง
เนี่ยค่ะ แค่นั้นเองค่ะ
นะครับ แต่ว่าการบริการเนี่ยดูจากที่ท่านรัฐมนตรีคมนาคมให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับก็น่าจะดีขึ้นนะ
ค่ะ
คือรถไฟฟ้าไอ้ไอ้รถรถ อี วี ใช่ไหมรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
กับรถแบบนี้เนี่ยแหมมันนั่งสบายผิดกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่านอกจากเรื่องของตัวรถแล้วคุณภาพรถแล้วเนี่ยพนักงาน
ค่ะ อืม
คนขับ
อืม
นะผู้โดยสาร
อืม
คนเก็บค่าโดยสาร
อืม
ก็ต้องมีมาตรฐานด้วย
ค่ะ
เนี่ยนะคือคือหลายคนเนี่ยมีประสบการณ์กับสายแปดนะ ทีมงานเราเนี่ยอยู่แถวโชคชัยสี่เนี่ยต้องใช้บริการ
เห็นเห็นบอกจะมีโฟนอินใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวจะบอกผมไม่เอาเขากลัวอยู่เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเจอคนขับรถเมล์เขาว่าเอาเนี่ยนะเขาบอกคือบางทียังขึ้นไม่ทันเลยแล้ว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 อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศชีวิตคนกรุงนั่นแหละนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ประเด็นคือเอ่อก็ถูกพูดถึงนะแต่แน่นอนนะครับของพอมันไม่เข้าเกณฑ์เขาก็ต้องปรับปรุงอ่ะเขาก็ต้องเอาสิ่งที่ดีๆกว่ามาให้กัน
อืม ซึ่งอันนี้เป็นหลักการที่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ
มาให้กับประชาชน เป็นหลักการที่ถูกต้อง
ค่ะ
นะทีนี้
อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ควรจะต้องได้รับการสนับสนุนนะคะก็ต้องมีการปรับปรุงพัฒนากันไป
ฮะ ครับ